นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ สิบเจ็ด ความหวัง พระจันทร์ลอยสูง น้ำในทะเลสาบระลอกผิวน้ำใสสะท้อนดวงจันทร์และดวงดาวบนฟ้า เด็กชายผมขาวกับชายผู้เงียบขรึมสบตากัน ความอยากรู้ คำนี้คนอื่นอาจคิดว่าไร้สาระคิดว่าเป็นข้ออ้างหรือแม้แต่คิดว่าเอียนที่ผ่าศพเพราะเหตุผลเช่นนี้น่ากลัวมาก แต่อัศวินแก่รู้ว่านี่เป็นเหตุผลที่ถูกต้อง โดยเฉพาะสำหรับเขาสำหรับผู้ยกระดับที่ฝึกฝนพลัง รูปแบบแท้ และสายเลือด ทั้งหมดการมีความอยากรู้ต่อโครงสร้างร่างกายของตน อาจถือเป็นคะแนนเพิ่มได้ด้วยซ้ำ การผ่าเข้าใจได้ พยักหน้าเบาๆชายชราถามต่อ แต่ทำไมต้องที่นี่ ทำให้บ้านเละเทะด้วยเลือดและเศษเนื้อหรือ เอียนส่ายหน้าบ่น จะบอกทุกคนตรงๆเลยหรือว่าข้าเป็นคนฆ่า ไม่พูดถึงเรื่องต้องใช้น้ำล้างมีดและมือ วุ่นวายขนาดนี้กลิ่นคาวเลือดแรงขนาดนี้เพื่อนบ้านก็ได้กลิ่น ไม่หยุดคนแก่ถามต่อทันที คิดขึ้นมาชั่ววูบหรือวางแผนไว้ก่อน เอียนตอบโดยไม่ต้องคิด ทั้งสองอย่าง ข้าคิดหลังจากฆ่าลุงแล้ว เนื้อก้อนใหญ่ขนาดนี้ทิ้งก็เสียของไม่เอามาศึกษาดูหน่อยหรือ ตอนนี้อัศวินแก่พอใจมากแล้ว แต่เขายังเลิกคิ้วถามคำถามสุดท้าย แม้ป่าทะเลสาบปลอดภัยแต่ผ่าแบบนี้ไม่กลัวดึงดูดสัตว์ร้ายหรือ เขาพูดอย่างมีนัยยะ ถ้าข้าไม่อยู่ที่นี่ช่วยไล่สัตว์ร้ายเจ้าจะทำอย่างไร ดึงดูดก็ต้องกินเศษเนื้อพวกนี้ก่อนสิ เหลือบมองศพที่เละเทะข้างข้างเอียนหันกลับมายิ้มอย่างไม่ใส่ใจ อีกอย่างข้าก็ไม่ใช่ไม่มีวิธีใครจะกินใครยังไม่รู้เลย เขายังมีผงยาสลบสัตว์ทั่วไปก็แค่เป็นเหยื่อ แม้แต่หมาป่าฝูงใหญ่หรือเสืออย่างน้อยก็พอให้เขาทิ้งศพวิ่งไปที่ปลอดภัยได้ อัศวินแก่เงียบ ในตอนนี้เขาตัดสินใจแล้ว ทำไมกล้าเชิญข้า แต่คนแก่ยังก้มตาลงพูดเรียบๆ เอียนแม้ลิขิตเวทของเจ้าจะเห็นจริงๆว่าข้ามีเจตนาดีแต่ด้วยความฉลาดของเจ้าก็ควรรู้ว่าถ้าจำเป็นข้าจะไม่คำนึงถึงชีวิตของเด็กคนหนึ่ง ไม่ใช่ความขอบคุณไม่ใช่การชนะทั้งคู่เจ้าเห็นข้าตั้งแต่แรกในใจก็มีแผนจะเชิญและเตรียมใจไว้แล้วว่าอาจล้มเหลวเหตุผลเบื้องหลังการเสี่ยงนี้ บอกข้าหน่อย และเอียนเงียบเงียบเงยหน้า เขามองท้องฟ้าเบื้องบน ท้องฟ้าในโลกเทราเมื่อเทียบกับโลกหม่นมากเป็นพิเศษนอกจากดวงจันทร์ที่สว่างเกินไปดวงหนึ่ง ทั้งท้องฟ้ามีดาวแค่พื้นที่เล็กๆและยังหม่นมากด้วย นี่ชัดเจนว่าไม่ใช่ท้องฟ้าปกติความลับบนนภาในเทราก็เหมือนความลับบนผืนดินในเทราทำให้คนงุนงง เช่นเดียวกันทำให้อยากรู้ เหมือนกับคำถามที่ต้องการคำตอบ เขาก็ต้องการโดยไร้เหตุผลอยากจะรู้ นอกจากลุงคนหนึ่ง ก้มหน้าเอียนจ้องใบหน้าของอัศวินแก่อย่างจริงจัง เด็กชายอธิบายความคิดของตนอย่างราบรื่น ข้ายังต้องการผู้ปกครองอาจารย์ที่จะบอกความรู้เพิ่มเติมแก่ข้า แม้ลุงจะเป็นคนเลวแต่ไม่มีเขาก็ไม่มีใครสอนตัวอักษรและความรู้อื่นๆของโลกนี้ให้ข้าได้ อีกอย่าง บ้านไม่มีผู้ใหญ่ในท่าแฮร์ริสันลำบาก จริง อัศวินแก่พยักหน้าเห็นด้วย บ้านมีแต่เด็กแย่มาก ธรรมเนียมของจักรวรรดิเป็นเช่นนั้น ในเขตชายแดนเมื่อพ่อแม่เด็กตายทั้งคู่ มรดกในบ้านจะถูกนำไปที่ดินจะถูกแบ่งแม้แต่ตัวเด็กก็เป็นทรัพย์สินอนาคตไม่มีใครรู้ ท่านสามารถแทนที่เขาได้ตั้งแต่แรกเห็น ข้าก็รู้ว่านี่คือโชคลาภที่ดีที่สุดของข้า และเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนอนาคตทั้งชีวิตของข้าได้ โอกาสที่จะได้ความรู้มากขึ้น เอียนยิ้มให้คนแก่ที่เคร่งขรึมตอนนี้เขาพบพื้นที่ที่เหมาะสมเริ่มขุดหลุม และนี่ต้องการการยินยอมของท่าน แต่เดิมเด็กชายวางแผนจะฝังแค่ลุงของตน แต่เพราะเหตุไม่คาดฝันเขาต้องฝังชนพื้นเมืองหนึ่งคนและเสือดาวป่าหนึ่งตัวด้วย งานนี้ไม่ใช่แค่เพิ่มเป็นสองเท่า แต่ในตอนที่เอียนเพิ่งขุดไปสองสามที มือข้างหนึ่งก็ยื่นมารับพลั่วจากมือเอียน อัศวินแก่ขมวดคิ้วพยักหน้าให้เอียนหลบไป แล้วลงมือสาธิตท่าทางและเทคนิคการใช้พลั่วขุดดินอย่างถูกต้องอย่างราบรื่นท่าทางนั้นชัดเจนว่าชำนาญกว่าเด็กชายที่ไม่เคยใช้พลั่วทั้งชาติก่อนและชาตินี้มาก เห็นได้ว่าเขาเชี่ยวชาญงานเกษตรทั่วไป สาธิต ห้าหก นาทีอัศวินแก่ก็ขุดหลุมได้รูปเขา จากนั้นเขาส่งพลั่วคืนเอียนและเอียนก็รับพลั่วอย่างราบรื่น เลียนแบบท่าทางของอัศวินแก่ก่อนหน้าขุดหลุมต่อ ในจักรวรรดิมีเด็กที่อยากอ่านเขียนหนังสือแบบเจ้าน้อยมาก พวกเขาแทบไม่รู้ว่าความรู้มีความหมายอะไร สังเกตท่าทางของเอียนและชี้แนะเทคนิคการออกแรงและแก้ไขท่าทางที่ไม่ถูกต้อง อัศวินแก่พูดเสียงทุ้ม แม้แต่ลูกขุนนางและนักวิชาการก็เช่นกัน พวกเขามองความรู้เป็นสิ่งน่ารำคาญและไร้ค่า เมื่อเทียบกับการอ่านหนังสือและเรียนรู้ที่จะเขียนชื่อตัวเอง พวกเขาอยากฝึกวิชายุทธสร้างความดีความชอบเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองในจักรวรรดิมากกว่า แม้จะเป็นเช่นนั้นพวกเขาก็ไม่อนุญาตให้แพร่กระจายและขยายความรู้ เขาท่องในใจ การเข้าใจอารยธรรมเริ่มจากตัวอักษร หลุมใหญ่พอที่จะใส่ศพได้หลายศพแล้ว เด็กชายผลักศพลุงชนพื้นเมืองและเสือดาวป่าลงไปแล้วโกยดินกลบพวกที่พยายามจะฆ่าตน เรียนรู้การอ่านเขียนจึงจะเข้าใจอารยธรรมเข้าใจโลกได้จริงๆ หายใจหอบเหนื่อยเล็กน้อยเอียนพูดเรียบๆ เช่นเดียวกันการเดินทางสำรวจสิ่งไม่รู้ก็ต้องการสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการตีความหรือบันทึก การรื้อฟื้นหรือบุกเบิก ชื่อของท่าน อาจารย์ของข้า ถ้าท่านตกลงการสำรวจอนาคตของข้าก็จะเริ่มจากความรู้ที่ท่านถ่ายทอด เขาเงยหน้ามองชายผู้นั้นและชายชราก็สบตากับดวงตาสีฟ้าอ่อนคู่นี้อีกครั้ง เขาได้ยินเสียงใสกังวานของเด็ก ข้าอยากรู้ ความอยากรู้อยากเห็น อัศวินจ้องแสงในดวงตาของเอียน บริสุทธิ์ อยากรู้อะไร อยากสำรวจอะไร อยากไปที่ไกล ไขความไม่รู้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นี่คือเด็กที่มีความเป็นไปได้ไม่จำกัด หรือพูดอีกอย่างมนุษย์ เขาอาจจะกลายเป็นนักผจญภัยที่ฟันสัตว์ร้าย ฝังอสูรเดินในทุ่งร้าง หรืออาจจะกลายเป็นนักสำรวจที่ข้ามภูเขาและทะเล เดินทั่วทั้งทวีปเทรา เขาอาจจะไปศึกษาความลึกลับของลิขิตเวท ค้นหาความจริงของโลกที่หายไปในผงธุลีให้มนุษย์ เขาอาจจะขุดค้นต้นกำเนิดในยีนของมนุษย์ วิเคราะห์พลังเทพที่อารยธรรมยุคก่อนมอบให้สรรพชีวิต อาจจะเป็นวีรบุรุษอาจจะเป็นนักสำรวจอาจจะเป็นผู้บุกเบิกยุคสมัย หรืออาจจะไร้ชื่อเสียงเป็นเพียงเด็กไร้เดียงสาชายแดน มือเปื้อนเลือดญาติอนาคตไม่แน่นอน หรือแย่กว่านั้นกลายเป็นอสูรที่ถูกความอยากรู้ของตนผลักดันเท่านั้น และอนาคตกับความเป็นไปได้ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกของตน เหมือนดังที่ ห้าสิบ ปีก่อนกษัตริย์ของตนฝากความหวังไว้กับตน ฮีเลียดอัศวินของข้าพา มัน หนีไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ออกจากเมืองหลวงออกจากที่ราบไกวนอ เมื่อทุกอย่างจบเจ้าจะใช้เองหรือจะมอบให้ใครก็ได้ ฝังไว้ก็ไม่เป็นไร แค่อย่าให้พวกกบฏได้ไปอนาคตก็ยังมีความหวัง มนุษย์ยังมีความหวังที่จะกลับสู่ดวงดาวอีกครั้ง ความหวัง ความอยากรู้ และความกล้าที่จะเลือก ข้าชื่อฮีเลียด ฮีเลียดเลอซี อาจารย์อัศวิน ชายผู้เหนื่อยล้าเงยหน้าดวงตาสีน้ำตาลเทาสบกับดวงตาสีฟ้าอมเขียว ฮีเลียดสบตากับเอียนอย่างจริงจัง ตอบคำถามศิษย์ของตน วางใจเถอะเมื่อเรื่องทั้งหมดนี้ผ่านไปเจ้าอยากเรียนอะไรข้าจะสอนให้ทั้งหมด ขอบคุณขอรับ แล้วเขาก็เห็นเด็กชายยิ้มอย่างดีใจสีหน้าของเอียนไม่ได้ปิดบังอะไร อยากยิ้มก็ยิ้มเพราะดีใจจริงๆ รัศมีสีทองสะท้อนในดวงตาของเด็กชาย นี่เป็นสีที่มีเพียงเอียนเท่านั้นที่เห็นได้ ลมพัดผ่านผืนดินริมทะเลสาบทำให้คลื่นม้วนตัวสะท้อนดาวที่หม่นและแตกกระจาย ลมร้อนฤดูร้อนยังคงพัดในป่าแสงบนฟากฟ้าค่อยๆจางหายเหมือนคบเพลิงบนพื้นดินที่สว่างวาบแล้วดับวูบ เงยหน้าในสายตาของฮีเลียดเหลือเพียงท้องฟ้าดำและดวงจันทร์ แม้จะไม่มีเมฆดำแต่เงามืดก็กำลังบดบังหมู่ดาวพรากสิ่งที่แทนความเป็นนิรันดร์และความไกลไปจากสายตามนุษย์ ปีเทราเจ็ดร้อยหกสิบหก ดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ที่สังเกตได้ในดาราจักรเทราถูกบดบัง นอกจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ที่เหลืออยู่ สองสาม ดวง มนุษย์เงยมองฟ้าเห็นแต่ความมืด นักดูดาวใหญ่ สิบสี่ คนแห่งหอดูดาวในเมืองแห่งความรู้กระโดดจากหอคอยเมฆทัดฆ่าตัวตาย ยี่สิบ ปีก่อนจักรพรรดิทรราชสวรรคตในจลาจลพระจันทร์หม่น คลื่นกระเพื่อมจากเหตุการณ์นั้นค่อยๆสงบลง ขุนนางที่ดินใหญ่และกลุ่มอำนาจต่างๆตั้งกำลังพลรอที่ชายแดนกระแสใต้น้ำปั่นป่วน กองสำรวจของโบสถ์เซนไลท์กลับจากมหาสมุทรไร้ขอบและโลกใหม่ นำลางร้ายมาด้วยชาวนาที่ราบไกวนอบ่นว่าฝนตกน้อย ชาวทะเลที่หน้าผาเสียงวานตื่นจากความฝัน มองไปยังความลึกของทะเลใหญ่ใจเต็มไปด้วยความระแวดระวังและหวาดกลัว ชาวประมงชายแดนฉลองการจับปลาครั้งใหญ่ ขานเฒ่าแห่งราชสำนักฟ้าเริ่มจัดงานฉลองวันเกิด เก้าสิบ ปี ความทุกข์สุขของทุกคนในโลกไม่เชื่อมต่อกัน คุกดาวแห่งฟ้าก่อตัวแล้ว เส้นทางกลับสู่ฟากฟ้าของมนุษย์กำลังถูกปิดทีละน้อย แต่ไม่มีใครรู้ แต่ก็ยังมีคนเงยมองดวงดาว ข้าไม่รู้ว่านี่ถูกหรือผิด ลงมือช่วยเอียนโกยดินฝังศพฮีเลียดหลับตา แต่ในสมองเขาปรากฏดวงตาคู่นั้น เปลวไฟที่ลุกไหม้ในดวงตาสีน้ำของเอียนไม่ใช่แค่แสงของลิขิตเวท แต่เป็นความอยากรู้ที่สว่างกว่าดวงอาทิตย์ เป็นความปรารถนาที่แสบตาอันตรายยิ่งกว่าสิ่งใด เหมือนกับเขาในอดีตและฝ่าบาทในอดีต นั่นคือแสงแห่งความหวัง ถ้าเขาเข้าเงื่อนไขข้าจะมอบความรู้ทั้งหมดของข้ารวมถึงกุญแจสู่อนาคตให้เขา ถ้าข้าทำผิดข้าจะไม่ขอโทษ มีเพียงดวงดาวที่ได้ยินคำพูดของเขา ริมบ้านเอียน ท่าแฮร์ริสัน ลมค่ำชื้นอุ่นพัดผ่านถนนตะเกียงที่จุดตลอดที่ทางแยกสายไหวเบาๆทำให้แสงของน้ำมันสาหร่ายในตะเกียงสอว่างว่างมืดมืด เงาร่างเล็กร่างหนึ่งปรากฏจากเงาบ้าน ออกมาจากที่กำบังของพืชพันธุ์ที่เอวมีมีดหินออบซิเดียน บนผิวสีน้ำตาลเข้มมีลวดลายหม่น เปล่งประกายประหลาดริบหรี่ และมีเงารางๆหลายเงาตามมาติดๆ พวกเขามาถึงหน้าประตูบ้านเอียน เงียบกริบ ประตูถูกเปิด เงาร่างเหล่านั้นก้าวเข้าไป จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน